นี่ครับบั้งไฟ โดยมอส ไอเออร์ นี่ครับ เจ้าของเดินไปแล้ว เจ้าของเดี๋ยวอย่าเพิ่งนี่ครับมือจับเวลา แชะ เอาละครับเดี๋ยว เราจะนับนะครับนับหนึ่งเบียร์ค่อยจับสองสามไป เบียร์เห็นไหมเบียร์ นู่น
ไปได้
มาปิดควนมา
แม่งตกโคตรไกลเลยนะ